ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทดลองเรื่องขวดเป่าลูกโป่งนะคะสำหรับอุปกรณ์ของเราก็จะมีขวดพลาสติกนะคะ แล้วก็จะเป็นลูกโป่งนะคะ ผงฟูนะคะ5ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำส้มสายชูค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการทดลองของเรานะคะ เราจะทำการเป่าลูกโป่งให้ยืดตัวก่อนนะคะ ประมาณ 2 รอบค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการใส่เบกกิ้งโซดานะคะ ลงไปในขวดค่ะ ค่ะเมื่อเราทำการเติมเบกกิ้งโซดาหรือว่าผงฟูนะคะ ลงไปในขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการเติมน้ำส้มสายชูลงไปค่ะ เมื่อเราทำการเติมน้ำส้มสายชูลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการครอบลูกโป่งบนปากขวดนะคะ ค่ะ ผลการทดลองของเรานะคะ ลูกโป่งของเราก่อนที่เราจะทำการใส่น้ำส้มสายชูลงไปจะมีลักษณะปกตินะคะ ไม่มีการพองตัวใด ๆ เมื่อหลังจากที่เรามีการเติมน้ำส้มสายชูลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นจะทำผงฟูจะทำปฏิกิริยารวมตัวกับน้ำส้มสายชูนะคะ ซึ่งจะเกิดเป็นฟองอากาศเกิดขึ้นค่ะ แล้วลูกโป่งก็จะค่อยๆขยายตัวขึ้นนะคะ
ค่ะสำหรับคำถามหลังการทดลองนะคะ ข้อที่ 1ทำไม ลูกโป่งนะคะ จึงพองได้นะคะ เมื่อใส่น้ำส้มสายชูในขวดแก้วที่ใส่ผงฟูนะคะ ที่เป็นเช่นนี้นะคะ ก็เพราะว่าจะเกิดปฏิกิริยาทางเคมีได้สารใหม่ขึ้นมานะคะ ที่เรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ข้อที่ 2 หากเรานะคะใช้แค่น้ำส้มสายชู หรือว่าใช้แค่ผงฟูอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ลูกโป่งจะพองตัวได้หรือไม่นะคะ ก็คือ คำตอบก็คือจะไม่นะคะ เพราะว่าจะไม่เกิดปฏิกิริยาทางเคมีขึ้น ที่เรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ น้ำส้มสายชูเมื่อรวมตัวกับผงฟู จะได้สารใหม่นะคะ ที่เรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์นี้นะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้ลูกโป่งขยายตัวขึ้นค่ะ สำหรับข้อควรระวังนะคะ หากว่าเรานะคะใส่น้ำส้มสายชู แล้วก็ผงฟูนะคะ ในปริมาณที่มากเกินไปลูกโป่งก็จะพองตัวจนอาจจะแตกได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ